สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องพระเครื่องไทยครับ วันนี้เรานำเหรียญหลวงพ่อเงินครับวัดบางคลานนะครับจังหวัดพิจิตรพิมพ์เล็กครับ เป็นรูปหล่อฮะ มาให้รับชมกันครับ นะครับ อันนี้เป็นรูปหล่อร้อยองค์นะครับ สวยงามครับ ข้างหลังนี้เขาจะเขียนนะครับว่าหลวงพ่อเงิน นี่ชัดเจนครับ จากเนื้อก็สวยงามนะครับการชุบ ด้านบน ด้านล่างครับ ด้านหลัง ครับผม ก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราโพสต์ในแต่ละวันทุกๆวันครับ และขอขอบคุณสำหรับผู้ที่กดติดตามนะครับช่องพระเครื่องไทยของเราและรับชมคลิปของทาง ช่องพระเครื่องไทยของเรานะครับสำหรับทุกๆคนเลยครับขอบคุณนะครับ